สวัสดีค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang นะคะ ตัวนี้คือเป็นแร็คหลังคาแครี่บอยติดตั้งกับรถ Mitsubishi Pajero ใหม่นะคะ เป็นของยี่ห้อ Carryboy ค่ะ แร็คหลังคาเนี่ยค่ะขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากจะใส่รถยี่ห้ออะไรแจ้ง ให้ทราบได้นะคะ ก็จะจัดเซตตามนั้นเลยนะคะ ถ้าจะเป็นเซตของ Carryboy ทั้งเซตก็ของ MPV ก็จะมีพวก Toyota Fortuner อะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ Mu X อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Everest BRV Pajero Sport อย่างคันนี้นะคะ แร็คก็จะมี2สีค่ะ สีอลูมิเนียมกับสีดำนะคะ ขาตัวนี้จะเป็นขายึดกับราว2เส้นที่มากับรถนะคะ แล้วก็ตัวขาจับเนี่ยก็จะมีตัวกุญแจพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ใส่ไปแล้ว แล้วอยากจะถอดออกก็มีกุญแจตัวนี้ให้นะคะ สามารถยกออกได้เลยนะคะ อยากใส่ก็ยกใส่ ได้เองนะคะ แต่ต้องให้ทางร้านประกอบก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang สวัสดีค่ะ อ๋อ ถ้าซื้อเป็นเซตแบบนี้มีตะข่ายให้ด้วยนะคะ ตะข่ายแครี่บอย มีแถมให้นะคะ ตัวนี้ประมาณ1.60 เมตรนะคะ ขายึดไว้ไม่มีการเจาะรถนะคะ ไม่มีการเจาะรถนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ